สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ พามาดู การดูแลแปลงหญ้านะครับทำอย่างไรถึงจะทำให้รอบตัด เร็วขึ้น นะครับ อี พี ก่อนหน้านี้ผมนำเสนอเกี่ยวกับแปลงหญ้าของผมนะครับ อันนี้เป็นแปลงที่ผสมผสานกัน หลักๆก็มีแพงโกล่า ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีหญ้าหวาย แล้วก็มีนายด้วยนะครับ ลดหลั่นกันลงมา แต่ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือ ใส่ปุ๋ยแปลงหญ้านะครับ ขั้นตอนในการดูแลแปลงหญ้า ของผมข้างบนนี้ก็ มาดูแปลงหญ้าของตนเองวันนี้มีปักธงขาวเพิ่มขึ้นมาเต็มพื้นที่เลยนะครับ <laughs> ช่วงสงกรานต์ ร้อน นะครับ ทุ่งนาไม่มีหญ้าธรรมชาติหรือมีน้อยมากเลยก็ ต้องอาศัยแปลงหญ้าที่เราปลูกในลักษณะอย่างนี้นะครับ ข้างบนนี้จะเป็นแพงโกล่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นในวันนี้ก็ ดูแลแปลงหญ้าใส่ปุ๋ยแปลงหญ้าอย่างไรนะครับ รอบการตัดเร็วขึ้น ให้ผลตอบแทนดีขึ้นนะครับ อันนี้คือปุ๋ย เตรียมมาจากคอกวัวตนเองเลยนะครับ เป็นขี้วัว เกือบ ยี่สิบ กระสอบเมื่อวานนี้จัดการมา พอได้ปุ๋ยเสร็จสับเรียบร้อย คงเห็นนะครับได้ยินเสียงเครื่อง ตัดอยู่ตรงโน้น คุณครูจากโรงเรียนโนนทรายสาทอง ลูกค้ากิติมศักดิ์นะครับ ตัดหญ้าให้วัวมีวัว เกือบสิบตัวนะครับ อันนี้คือแปลงที่ผมตัดนะครับ อี พี ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตัดไปแล้วก็จะเอาปุ๋ยใส่ขั้นแรกก็คือ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ ผมจะลงพื้นที่ตรงนี้ ก็ประมาณ ยี่สิบ เมตรคูณ ยี่สิบ เมตรนะครับ เป็นแปลงใหญ่ ลงเสร็จสับเรียบร้อยก็จะ ตากแดดนะครับ ให้ปุ๋ย ให้แดด ตากแดด ทำไมถึงตาก เพราะบางทีขี้วัวมันมี เชื้อโรคนะครับ มีสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ มีไข่พยาธิ มีไข่แมลงวัน ก็เป็นการกำจัดสิ่งเหล่านี้โดยธรรมชาติ โดยใช้แสงแดดความร้อนจากแสงแดดนะครับ ตากแดดสักประมาณ สองสาม วันเสร็จแล้วค่อย ปล่อยน้ำใส่นะครับ ทำความชื้นขึ้นมา หลังจากนั้นก็ให้เขา ให้ดินปรับสภาพนะครับ ข้อแรกนะครับ นี่ครับมาดูนะครับ ปุ๋ยคอก แปลงนี้ความยาวก็อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับสิบโทษทีนะครับ ยี่สิบคูณยี่สิบ เมตร กว้าง ยี่สิบ ยาว ยี่สิบ ประมาณนั้นแปลงใหญ่ ก็โรยด้วย ปุ่ยคอกนะครับ ขี้วัว ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เป็นขี้วัวของผมเอง อยู่ในคอกโรยเสร็จสับเรียบร้อย แต่เช้า เพราะทำต้องทำแต่เช้า สายๆมาไม่ไหวนะครับ อากาศมันร้อนแดด แรงมากเลย เสร็จแล้วก็ ปล่อย ให้แดดฆ่าเชื้อ นะครับ อาจจะมีไข่พยาธิหรืออาจจะมีเชื้อโรคอื่นๆที่มากับมูลสัตว์ขี้วัวเหล่านี้ ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ปล่อยให้ตากแดดในลักษณะอย่างนี้ หลังจากนั้นก็ ปล่อยน้ำใส่นะครับ ขั้นตอนในการใส่ปุ๋ยรอบแรกก็จบนะประมาณนี้ อันนี้หญ้าแปลงนี้ประมาณ เกือบเกือบ สามสิบกว่าวันนะครับ สามสิบต้นๆก็ตัดได้ เป็นแปลงหญ้าที่สวยงามมากเลย ก็หลักๆก็จะเป็นแพงโกล่านะครับ บวกหญ้าหวายหลายท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะหญ้าหวาย ถ้ามันเกิดขึ้นกับแพงโกล่าเอาออกดีไหม ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ ชอบใครชอบมัน แต่สำหรับผมก็ จัดบริหารจัดการเหลือไว้ ออกแบบไว้ก็จะประมาณนี้นะครับ คงเห็นนะ เอาใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆ มีหญ้าหวาย มีหญ้าแพงโกล่า อันนี้ลูกค้าก็ตัดไปแล้ว มีควายอยู่สามตัวตัดไปแล้วสองครั้งนะครับ เอาล้อมาเข็นเอาก็ ในแต่ละวันก็จะประมาณนี้ ถ้ารวมแปลงนี้ ตัด วันละประมาณ สองถึงสาม ตารางเมตร แปลงนี้ก็เกือบเกือบยี่สิบวันนะครับ หมายความว่าในการเลี้ยงสัตว์วัวควาย สองหรือสาม ตัวประมาณนี้ คุ้มเกินคุ้มนะครับ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แต่ต้องตัดเองนะครับ เสียเวลามาตัดเองนิดนึง บริหารจัดการเรื่องการจัดแปลงก็ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ว่าจะต้องตัดให้เสร็จ กี่วันกี่วันก็เอาตามสบายใจ เพราะถือว่าเป็นเกษตรกรหรือผู้เลี้ยง วัวเลี้ยงควาย เท่าที่มีเวลานะครับ นอกจากทำงานประจำอื่นๆเสร็จสรรพเรียบร้อยก็บริหารจัดการของตนเองประมาณนี้ สวยงามนะครับ พร้อมตัด ความสูงก็ประมาณเกือบเกือบห้าสิบเซนนะครับ ให้ดูนะครับ เกือบห้าสิบเซน แพงโกล่าบวกหญ้าหวาย มี มีหญ้านายห่างๆนะครับ ไม่เยอะ ประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็คงจะ นำเสนอเป็นไอเดียนะครับ ในการดูแลรักษาแปลงหญ้า ทำอย่างไรถึงจะทำให้หญ้า มีรอบตัดที่เร็วขึ้นนะครับ จากที่ผมลงไว้แล้วระยะในการตัดก็ สามสิบถึงสี่สิบ วัน หลายคนบริหารจัดการแปลงได้ดีนะครับ ดูแลแปลงได้ดี ปุ๋ยปุ๋ยได้นะครับ อากาศได้ น้ำได้ดินโอเค ยี่สิบ กว่าวันนะครับ ก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ถามว่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วันตัดได้ไหม ยี่สิบ กว่าวันต้นๆตัดได้ไหม ตัดได้นะครับ ของผมก็ตัดได้แต่ความยาวก็จะสั้นมันสั้น อัตราการคุ้มในแต่ละแปลงก็จะน้อยลงแต่ถ้า มีข้อจำกัดว่าไม่มีหญ้าให้วัวก็จำเป็นที่จะต้องตัดก็ตัดนะครับ ยี่สิบ กว่าวันก็ตัดได้ แต่ถ้าจะให้ดีครบสูตร อายุหญ้า สามสิบ กว่าวันถึง สี่สิบ ประมาณนี้ นะครับ ก็พวกสารอาหารที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับนำเรียนไปแล้วมีโปรตีนมีอะไรต่างๆ อย่างนั้นก็ เปอร์เซ็นต์ของโปรตีนก็จะเป็นไปตามผลการวิจัยนะครับ เพราะอายุหญ้ากับโปรตีนมีความสัมพันธ์กัน นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกท่านนะครับ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นในแต่ละวันละวันก็ ดีใจที่ดีใจก็หมายความว่าไอเดียแนวความคิดที่เราทำเผื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามอีกรอบหนึ่งนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ